สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูเวลาในต่างประเทศนะครับ คืออย่างนี้เมื่อเช้าเนี่ยมีน้องคนนึงถามมาว่าเขาจะดูเวลาในส่วนของประเทศอิสราเอลอย่างไรนะครับ วิธีการดูเวลาในต่างประเทศเนี่ยผมทำเท่าที่ผมคิดนะ มันจะมีอยู่แค่ สอง แบบเท่านั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอทุกคนนะ วิธีการแรกเนี่ยเป็นวิธีการที่ง่ายมาก วิธีการวิธีการวิธีการที่สองนะครับจะเป็นวิธีการที่ยากมาก ลองดูแล้วกันว่าเราชอบแบบไหนนะครับ วิธีการที่ยากเนี่ยอาจจะให้เป็นข้อมูลหรือความรู้เอาไว้แล้วกันนะ โอเค ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการดูเวลาในต่างประเทศ ผมมีอยู่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รู้ก่อน คือในส่วนนี้ครับ ในส่วนการดูเวลาในปัจจุบัน เอาละมาดูกัน หลายๆคนยังดูเวลาในปัจจุบันไม่เป็นครับ สังเกตด้านบนนะครับพอดีเข็มมันบังแต่ไม่เป็นไร ที ยู อี คือ Tuesday วันอังคารนะครับ เป็นตัวย่อของวันอังคาร ที ยู อี นะ ด้านล่าง สามจุดหนึ่งจุดสองหนึ่ง ถ้ามีจุดหนึ่งจุดแบบนี้คือการแสดงปฏิทินนะครับ เดือน สาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็น หกจุดสองจุดศูนย์ศูนย์ สังเกตไหม หกจุดสองจุดศูนย์ศูนย์ มันจะตรงกับเข็มพอดี นี่คือการดูเวลาในปัจจุบันอ้อต้องบอกนิดนึงว่าคลิปนี้สามารถใช้กับนาฬิกา G-Shock ได้ทุกรุ่นนะ โอเค หกจุดสองจุดศูนย์ศูนย์ คือเวลาในปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็นการอ่านการดูเวลาการดูเวลาในปัจจุบันแล้วก็ปฏิทินนะครับ ปุ่มขวาล่างมีหน้าที่ในการเปลี่ยน นี่จำไว้นะครับ สรุปนะ ถ้ามีจุดสองจุดแบบนี้เวลาในปัจจุบัน ถ้ามีจุดหนึ่งจุดแบบนี้คือปฏิทิน อย่าจำผิดนะ ต้องอ่านให้เป็นด้วย เพราะอะไร สิ่งที่ผมเจอบ่อยๆ คือหลายๆคนครับไม่รู้ พอเห็น สาม สอง หนึ่ง อุ้ย เวลานี้เป็นเวลาสาม ตีสาม ยี่สิบเอ็ดนาที เข็มไม่ตรง โอ้ เข็มไม่ตรงต้องไปแก้เข็มละ อันนี้ผิดนะครับ จุดหนึ่งจุดเนี่ยคือการดูปฏิทิน อย่างที่สองครับ หลายๆคนไปดูเวลาต่างประเทศในหน้านี้ เป็นหน้าที่ตกใจมากเลยคือหน้าของ World Time โอ้โทษทีกดปุ่มซ้ายล่างนะครับ ในหน้าของ ดับเบิลยู ที หรือ World Time นี่ ดับเบิลยู ที หรือ World Time นะครับ ดับเบิลยู ที หรือ World Time เนี่ย ผมจะแนะนำให้ดูเวลาหน้านี้ในกรณีที่เราไปเที่ยวต่างประเทศแบบไม่นานนะครับ ตรงนี้มันสะดวกใช้แบบนั้นมากกว่า แต่ถ้าเราไปต่างประเทศแบบอยู่ยาวๆเป็นปีนะ หรือต้องไปอาศัยในต่างประเทศนะครับ หน้านี้ผมไม่แนะนำเลย เพราะอะไร การอยู่ในหน้าของการดูเวลา World Time เนี่ย มันจะไม่สามารถตั้งค่าได้ และจะไม่สามารถเปิดระบบพลิกข้อมือไฟติดได้ ผมทำให้ดู ปกติแล้วถ้าเราอยู่ในหน้าแรกนะครับ เราเพียงแค่กดปุ่มซ้ายบนค้างไว้ สี่ถึงห้า วินาที ก็จะเข้าสู่การตั้งค่า กดให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กดไปตั้ง แปด วินาทีครับ มันก็ไม่เข้าสู่การตั้งค่า ต่อมากดปุ่มขวาบนตรงนี้ ขวาบนนะครับจะมีหน้าที่ในการเปิดไฟ และถ้าเรากดค้างไว้ ห้า วินาทีจะเข้าสู่การตั้งเปิดพลิกข้อมือไฟติด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สังเกตไหม กดไป แปด วินาทีแล้วนะครับ ไม่มีคำว่า A จุด light มาหรือ เอ แอล มานะครับ แล้วก็พลิกข้อมือไฟก็ไม่ติดเช่นกัน การดูเวลาต่างประเทศเนี่ยมันจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ และตรงนี้ก็มีผลอีก มีหลายๆคนบอกว่าพี่ผมดูเวลาหน้าหน้า World Time แล้วนะครับ ผมไม่สามารถตั้งค่าเวลาได้ ผมไม่สามารถจะเปิดระบบพลิกข้อมือไฟติดได้ นาฬิกาของผมเสียหรือไม่ อันนี้คือคำถามแรก คำถามต่อมาคือ นาฬิกาของผมปลอมหรือเปล่า ซื้อมาแล้วเป็นของปลอมแน่เลย เพราะไม่สามารถที่จะเปิดระบบพลิกข้อมือไฟติดได้ บอกเลยนะครับว่าไม่ปลอม แต่หน้านี้มันไม่สามารถตั้งค่าได้ ย้ำแล้วนะ คลิปนี้นะครับตั้งผมตั้งใจทำนะครับ ดังนั้นต้องตั้งใจดูด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เรากลับไปที่หน้าแรก กดปุ่มซ้ายล่าง และหน้าแรกของนาฬิกาเนี่ยอย่างที่บอกครับด้านบนจะเป็นวันในสัปดาห์ ด้านล่างนะครับจะเป็นเดือนวันที่หรือด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของชั่วโมงนาทีนะครับ คราวนี้วิธีการดูเวลาต่างประเทศแบบง่ายที่สุด ง่ายที่สุดในโลกคือ หันไปถามคนข้างๆหรือดูเวลาในประเทศนั้นๆครับว่าเป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มาตั้งค่าเวลาใหม่นะครับ นี่คือวิธีการแบบแรก กดปุ่มซ้ายบนนะครับ ค้างไว้ประมาณ สามถึงสี่ วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มันจะมีเสียงดังติ๊ดสูงๆ ด้านบนจะขึ้นคำว่า บี เค เค เห็นไหม บี เค เค คือเวลาในประเทศไทย สมมติว่าเราเพิ่งบินไป มันก็จะเป็น บี เค เค แบบนี้แหละนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลย ให้ไปเปลี่ยนที่ชั่วโมงนาที ชั่วโมงนาทีตรงนี้นะครับ ชั่วโมงนาที และน้องเขาบอกว่าอยู่ในอยู่ในประเทศอิสราเอลนะครับ ผมขอเปิดเวลาอิสราเอลนิดนึงนะครับ เวลาอิสราเอลนะ โอเค ขอแก้นิดนึง เวลาอิสราเอล อิสราเอลเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาศูนย์สี่นาที จี เอ็ม ที บวกสอง จำคำว่า จี เอ็ม ที ไว้นะครับ สิบสามนาฬิกาศูนย์สี่นาที แล้วก็ไปแก้เลยครับ ให้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาศูนย์สี่นาที สิบสาม แบบนี้นะ แล้วก็ศูนย์สี่ แค่นี้เองก็จบนะครับ คราวนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือหลายๆคนเปิดอันนี้ทิ้งไว้ ดูด้วยนะครับว่าเปิดทิ้งไว้ไหม ดี เอส ที นะครับ ไปดูด้วยว่าประเทศที่เราอยู่เนี่ยมันใช้ ดี เอส ที หรือเปล่า ถ้าไม่ใช้ให้เป็น off ไว้ แต่ถ้าใช้ให้เป็น on ดี เอส ที เนี่ยปกติจะเป็น off นะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับ ถ้าเราเปิด ดี เอส ที เนี่ยด้านหน้าตัวเลขเนี่ยจะมีคำว่า ดี เอส ที อยู่ จะเป็นตัวสั้นๆ เอ่อ จะเขียนตัวอักษรอยู่ว่า ดี เอส ที นะครับ ถ้าเราเปิดไว้นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ขอไม่ขอเปิดแล้วนะ ให้เป็น off ไว้ ต้องต้องดูด้วยนะครับ ตรง ดี เอส ที เท่านี้นะครับ เราก็จะเป็นการดูเวลาในประเทศอิสราเอลแล้ว เป็นไง ง่ายไหม ง่ายเลย ผมว่ามันเป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการที่มันยากมั่งนะครับ เอาไว้เป็นความรู้สำหรับคนที่อยากได้วิธีการยากๆนะ ก็ดูคลิปนี้ต่อ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอเคจบแล้ว ก็ ก็ปิดคลิปไปเลยนะครับ เอาละมาดูวิธีการที่ยากกัน เดี๋ยวรอให้เข็มหยุดก่อนนะ ผมขอกลับไปตั้งเวลาเป็นเวลาประเทศไทยเหมือนเดิมก่อนนะ เพื่อความเข้าใจอย่างถูกต้อง อ่ะเป็นเวลาประเทศไทย เวลาประเทศไทยตอนนี้นะครับ เป็นเวลา หกนาฬิกาอ่า สิบแปดนาฬิกาห้านาที โอเค สมมุติแล้วกัน อันนี้คือวิธีการที่ยาก จะแนะนำจะแนะนำตัวอย่างให้หลาย ๆ แบบนะครับ ผมจำได้ว่ามีน้องคนหนึ่งถามผมมาว่า ตอนนี้เขาอยู่ประเทศกัมพูชา เขาอยากจะตั้งเวลาในนาฬิกา G-Shock เนี่ยให้เป็นประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาจะตั้งอย่างไร ผมก็บอกน้องเขาไปว่าให้ดูอ้างอิงจากเวลา จี เอ็ม ที หรือเอ่อเวลาสากลของโลกว่า จี เอ็ม ที ของกัมพูชาเนี่ยบวกไปเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนที่จะรู้ตรงนี้ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ก่อนคือ เดี๋ยวนะ ผมขอหยิบคู่มือดีกว่า คือเวลา จี เอ็ม ที นั่นเองนะครับ นี่ ปกติแล้วคู่มือเนี่ยนะครับ มันจะมีเวลา จี เอ็ม ที ด้านหลังตรงนี้ นี่ และจากการที่ผมได้ทดลองหาตัวย่อต่างๆ ผมไม่มั่นใจนะว่ากัมพูชาตอนนี้เขาใช้เมืองหลวงเนี่ยเป็นพนมเปญหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเขาจะย้ายเมืองหลวงแล้วนะ และสังเกตว่าไอ้ด้านหลังตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีเขียนเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาเลยนะครับ ในโซนเอเชียเนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้ย่างกุ้ง ประเทศแล้วก็แบงคอก สิงคโปร์มันจะมีแค่นี้นะครับ แล้วแบงคอกเนี่ยบวกเจ็ด จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะ ผมขอเวลาไปขอไปหาเวลาของประเทศกัมพูชานิดนึงนะครับ ให้ดูเลย เวลาก็เอามีผมหาไว้ละ นี่ครับ เวลากัมพูชา จี เอ็ม ที บวกเจ็ด เหมือนกับประเทศไทยเลย ดังนั้น ขอตอบน้องคนนั้นเลยนะ พอเราบินไปถึงกัมพูชาแล้วเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนประเทศอะไรใดๆครับ เพราะใช้เวลาโซนเวลาเนี่ย โซนเวลาเดียวกันคือ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด เวลาก็เท่ากับประเทศไทยคือ สิบแปดนาฬิกาศูนย์เจ็ดนาที อันนี้คือเท่ากันเลย ไม่ต้องเปลี่ยน ประเทศที่มันเท่ากันนะครับของ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด เนี่ย ได้แก่ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา แล้วก็ประเทศไทย มันจะเหมือนกัน ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ขอยกตัวอย่างอีก เผื่อหลายๆคนอยากจะได้ตัวอย่างที่มากกว่านี้นะครับ อย่างน้องเมื่อเช้า สมมุติว่าน้องเมื่อเช้านะ น้องเมื่อเช้าเนี่ยเขาหาเวลาของประเทศ ประเทศอิสราเอล ซึ่งจริงๆมันมีนะ คือตรงนี้ เจรูซาเล็ม เมืองหลวงของประเทศอิสราเอลนะครับ เป็น จี เอ็ม ที บวกสอง เห็นไหม จี เอ็ม ที บวกสอง สมมุติ สมมุติว่าเราหาเวลาของเจรูซาเล็มไม่เจอนะครับ หรือ J ตัวย่อคือ เจ อาร์ เอช ไม่เจอ เราสามารถตั้งได้นะครับ ตามประเทศด้านบนเลยที่ใช้ จี เอ็ม ที บวกสอง เหมือนกัน ผมขอตั้งให้เป็น เอ สิบ แล้วกันนะครับ เอ ที เอช เราก็มาดูด้านหลังคู่มือเลยนะครับ หรือหาใน Google ก็ได้ว่าตัวย่อของ เอ สิบ เนี่ยคืออะไร มันก็จะขึ้นเป็น เอ ที เอช แบบนี้ เราก็ไปตั้งที่นาฬิกาเลยครับว่าเป็น เอ ที เอช นะครับ กลับไปที่นาฬิกา และตั้งเป็น เอ ที เอช นะครับ กดเข้าไป ประมาณ สี่ วินาทีนะครับ แล้วก็ไปหาคำว่า เอ ที เอช แบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นเวลาของประเทศอิสราเอลเช่นกันนะครับ เพราะว่าใช้โซนเวลาเดียวกัน อ่านี่ เอ ที เอช เมื่อกี้เลยละ นี่ เอ ที เอช หรือ เอ สิบ ใช้เวลา จี เอ็ม ที บวกสอง เท่ากับประเทศอิสราเอล เราก็กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก นี่ครับ เวลาก็จะเท่ากับเวลาในประเทศอิสราเอลแล้วนะครับ ก็จะเท่ากับ เอ สิบ เช่นกัน นี่เป็นเวลาเป็น วิธีที่ยากขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไว้เป็นความรู้แล้วกันนะครับสรุปนะครับวิธีการสามารถทำได้สองแบบ แบบแรกคือเราก็ตั้งเวลาด้านล่างเนี่ยให้ตรงกับประเทศที่เราไปอยู่โดยการถามคนข้างๆหรือดูเวลาในประเทศนั้นๆซึ่งวิธีวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายมากวิธีการที่สองคือเราจะเปลี่ยนตัวย่อด้านบนนะครับตัวของประเทศเมืองหลวงเนี่ยกับในส่วนของตัวเลข จี เอ็ม ที ให้เท่ากับประเทศที่เราอาศัยอยู่นะครับนี่คือวิธีการที่สองซึ่งมันจะดูยากหน่อยนะครับแล้วก็ที่สรุปอีกอันนึงคือการดูเวลาในหน้า World Time เนี่ย มันจะเหมาะกับคนที่ไปอยู่ต่างประเทศแบบไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยมันจะเหมาะกับแบบนั้นมากกว่าเพราะว่าในหน้า World Time เนี่ยจะไม่สามารถตั้งค่าได้แล้วก็จะไม่สามารถที่จะใช้ในส่วนของระบบ Auto Light หรือพลิกข้อมือไฟติดได้นะครับก็ทำให้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าท่านใดมีคำถามก็สามารถถามมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับโอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ